ชมบรรยากาศสวยงามครับ ใต้สะพานภูมิพล อยู่ที่สวนสุขภาพลัดโพธิ์ บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ ก็สวยงามไปอีกรูปแบบหนึ่งนะ เพราะว่าสะพานเขาก็เปิดไฟ มันก็เพิ่มสีสันนะครับ เพิ่มความสวยงาม สุดยอดมากเลย ฝั่งด้านนี้ก็สวย เริ่มจะมืดละ มืดละนะครับ มาดูสายน้ำตรงนี้นะครับ ที่มันสะท้อนกับไฟบนสะพาน โอ้ สวยงาม ไฟก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ นะครับ ตรงที่อยู่ ตอนนี้สีม่วงมาละ สีม่วง สวยงามเลยล่ะนะครับ สะพานภูมิพล 1 นะครับ ได้เวลากลับแล้วครับ กลับบ้านก่อนครับ มืดแล้ว มืดแล้ว ทำไมมันเงียบจังเลย คนหายไปไหนหมดเนี่ย <laughs> สวนสาธารณะขนาดเล็กนะครับ แต่ว่าตอนนี้คนไม่ค่อยมีแล้ว คิดว่าน่าจะได้เวลากลับแล้วนะครับ กลับ ตอนกลางคืนสวยมากเลยอะ ฝนตกแน่เลยนะเนี่ย เอาละ ฝนเริ่มตกท้องฟ้านั่นแหละนะครับ ไปที่รถก่อน ไปที่รถก่อน อันตราย โอเคนะครับ ขอตัวก่อนครับ ฝนจะตกแล้ว